สบายดีสบายดีทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไชปันสุข อีกแล้วน้องพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าเอาโหพร้อมน้องตู้ไซมื้อนี้กาจิรถพี่น้องเลยเนาะกับทีมงาน
เลยสบายดี
อ่าเต็มรถเลยมื้อนี้เนาะว่าเจ้าก็ใส่แว่นแท้ทุกคำ แล้วก็ตูซิดเนาะอ่านคน
คนหล่อ
คนขับรถให้พี่น้องเลยอันนี้
คนหล่อประจำทีมงาน
คนขับรถระวังเด้อระวังเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าเว้า เจ้าขับรถพุ่นเจ้าอย่าเว้า
ให้คนรอประจำทีมงาน
อืมแล้วก็
ต้องข่อยไปแล้ว
เนาะพี่น้องน้องผู้ชายกับตัวเด่นสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
กะอ้ายเพิ่นน้ำนอกเพิ่นเป็นอ่าไก่น้ำเที่ยว
ไก่ไก่มันไก่
ไก่ไก่
ว่าให้ถึกแน่
แล้วเพิ่นให้เนาะว่าบ่ถึงนี่
ว่าว่าไก่ห่วยยังไก่นำเที่ยวเขาว่า
อืม ไก่เออว่าหัน
เออมาทางนี้เนาะ
อ้าวคือเฮาสิไปไสอันนี้พากันไปไสอันนี้
พาสิไปทางหน้า
อืมเจ้าอยากเจ้าอยากเมื่อฮอดลาวอยู่บ่
แล้วก็ พาสิกลับมาอยู่
เอาแล้ว
เอาเจ้า
เอาแล้ว
ก็เห็นอันนี้อันเจิดไปเจิดมาอยู่เลย
รถไผน่ะทางหน้าสักกึมบ่
จัก
สาวกึมก็พาเจอแท้สาวกึ
มันทับขึ้น
โอ้
ม
นี่นะตำ
สงสัยเพิ่นเมาบ่จัก
นี่ตำหูลูกนี่นะ
เอา
โอ้มากินตำบ่นี่ฮะ
ตามฮูลูป
ฮูลูเออฮู
อื
<laughs> มันเป็น
ลู
ม
อะไรตู้ฮูลูป
ฮูลูป
ฮะ
คนเรามาเถือกเฮ้ย
เฮ้ยเรามาเถียง
คนเรามาเถือกเฮ้ยคนเรามาเถือก
ฮูลูปฮูลูป ฮูลูปฮูลูป
หูรวบพันนะ
ฮูลูป
หอรอรอลิงนะเนาะไม่รอเรือเนาะ
รอลิงมานั่งอยู่ในเรือ
หอ
เออ
รอเรือไม่ได้นั่งอยู่ในลิง
หอรอนี่ก่อนอีกก็ได้เพื่อน หอรหอรออูบอ ลิฟน้องเฮ้ย อืม
อืมฮอดเรียบร้อยเนาะลงได้บ่บัดนี้ลงได้บ่
ลงได้ป่ะเพื่อน
ลงได้บ่
ลงได้ป่ะลงไปเปิดประตูให้กันด้วยเพื่อน
ลงไปไขประตูไปทันนี่
ประธานแน่นี่
อ่ามีคนไขตู้ให้อีกพี่น้องเอ้ย มันก็สุดยอดสำนีดูแล้วชีวิตเนาะ
โอ้คนเปิดประตูให้อีกเนาะ
อืมโอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่ป้า เจ้าคือใส่เสื้อคือกันมื้อนี่
เสือทีมงานพี่น้องอืม
อืม ไปไขตู้ให้ประธานนะแม่ผู้ผลลงเลยโอ
โอ้ย คนขั้บรถ
ย
คนขับรถคนขับรถ
เออคนขับรถด้วยนะเนาะข่อยไปได้ประธานเนาะ
โอ้
แม่น
โอ้สาวคึมครับพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
น้องมะนาว
อืม มาคนละคันมาเป็นชิปเนาะ
โดย
อ่าโธ่
สบายดีสาวกึมและน้องมะนาว
โห
สาวกึม เจ้าคือพาชุมคอยเจิดเมื่อกี้ เจ้าเฮ็ดหยังเมื่อกี้
<laughs> เจะเห็นยังมากินนี่เนาะ
บอก
อื
เจอเขาในเขานอกอยู่
มพี่น้องเอ้ยเนาะโห
สาวกึมคือชิ่งแท้ป่ะ
นักเลงใบซาวเนาะสบาย
อ่า
สบาย
ดี
สบายดีเด้อสาวคึมเนาะ
ดีสบายดี อ่า
อ่ะ
นี่
พาไปกินตำฮูลู
โดย
ตามฮูลูป
ตำฮูลูด ไอ้ไอ้ตุคำเพิ่นเริ่มกินตำฮูลูป
ตามฮูลูป
<laughs> โอ้เออมะนาวสบายดีเด้อมะนาวเด้อ อ่าโธ่ผมจะเปิดพากันล้างมือพี่น้องเอ้ย อืม ป้าใส่บอกใส่แว่นตาดอกตาดำอีกป้า
ผู้ใดใส่แว่นตาดำนะคือมีลูกน้องหลาย
คือหล่อใช่ปะ
ไปรอไปรอ
ถ่ายคลิปอยู่บ่นี่
กระทายแล้ว
เอาอะไร
เอ้าสบายดี คือบ่บอกกันแน่
อ้าวใครบอกเจ้าตั้งใจอยู่รถเถอะ
ยินดีต้อนรับน้องมะนาวนะคะสู่ร้านหูรูมุกดาหารนะคะส้มตำที่ดังที่สุดในมุกดาหารค่ะนะคะ
โอ้ห่านส้มตำที่ดังที่สุดเลยบ่นี่
นะคะ
ป้าปันสุกก็ได้เข้ามาอีกเนาะ
ยังไม่เคยเห็นนะคะมาแวะเด้อนะคะทั้ง พี่น้องนะคะทั้งไทยทั้งลาวเด้อ
เออ
แวะมาได้นะคะตำหูรูปนะคะ มีนาเมษาพฤษภานะคะ
ตำหู
มากินได้เลยค่ะ
อ๋อ
นี่เจ้าของห้านบ่ดิ
แม
โอ้สบายดี
่
สบายดีเด้อโดยสบาย
ผู้ใดอยากกินยังกินเราได้เต็มที่
เต็มที่
เต็มที่เต็มที่
ใจไปใจมันปะ
ใจภายใจมัน
<laughs>
ป่าเชิญนั่งเลยค่ะเชิญนั่ง
ได้เลยเด้อคอยเมื่อถ่ายอยู่ห้องมาเด้อ
เจ้าของห้าน
ว่าไงครับลูก
เจ้าของห้านคืองามใช่เนาะ
งามเนาะอืม
งามเลย
ลูกชายลูกสาว
งาม
มีรอยสักของตัวเหรอ
เพิ่นจะย่องเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่ให้กินฟรีบ่
ของ
เจ้าของเจ้าของห้านเจ้าของห้าน
สาวอันนี้อันนี้ลูกชายทั้งสองซื้อบิ
เจ้าของห้านซื้อหยังนี่
อ๋อ
วทั้งสอง
ซื้อบิว
บิว
อื
โอ้พี่น้อง
พี่บิวพี่บิว
ม
บิวเนาะ
โดย
ห้านเพิ่นห้านหูรูปเพื่อคนลาวมานี่กับมาเวฟก็ได้ ห้านเพิ่นเบิ่งในรูปนี่เป็นแต่แซ่บเลยเนาะ
โดย
ตำแซลมอนก็มี
มี
โอ
ตำกุ้งก็มี
้สิ
มี
อ่ามีครบเลย
มีเบิดเลยเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิจานให้เป็นกินทะเลสดอยู่เนาะ
โดย
กิน
กิน
โอเค เดี๋ยวจัดให้
เจ้าของห้านมีมีมีแฟนแล้วบ่นี่ เจ้าของห้านนี่
มี มีอีกก็ได้อยู่ได้
โอ้ยอ่า
โอเคเดี๋ยวเขานั่งกันแล้ว
กำลังว่า
เอามีอีกก็ได้อยู่ไหน
อ่า
กำลังกำลัง
เผื่อมีสาขาอยู่ฝั่งหุ่นเด้
โย
กำลังชี กำลังชีว่าว่า
คือได้คือได้คือได้คือ
นี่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 ข่อยกำลังเชื่อว่าเจ้าของห้านมีแฟนนะป้าบอกกินบอกกินบอก แล้วคนเลยว่ามีอีกอะไรกินกินกินไป
กินอ่าไปลุย
ไปซิมไปซิมมาเนี่ย
เอาจัดโต๊ะลูกโต๊ะไหนเอาทางนี้ไหมหรือทางนี้
ห่านตำดังที่สุดในมุกดาหารพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยป้า
อาหารเลยนี่เนาะ
แม่น
ดังที่สุดเลย
เจ้าเจ้าเคยมากินหรือบ่
คนเปิดเพลงก็เลยดังที่สุด
อ
งานเพลงมันติดติด
ืม มันบ่แม่นบ่แม่น
เปิดให้แจเพิ่นปิดเพลงให้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โอ้
เออติดติดติดเนาะ
อืม น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ โอ้โหยังน่ะคือห้องพร้อมมานะ โอ้
เป็นบ่
มีไก่พร้อมมาในบาดนีป้า โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่ไม่ แค่ทางไฟฟ้า
มื้อนี้มาปันสุขให้
คิดไว้
ปันสุข
ทางพี่น้องเพื่อนบ้าน
แบ่งปันรอยยิ้มเนาะอ่า
เนาะ <laughs> อืม
คนเฮาบ่รวยน้ำบ่รวยกะ
บ่รวยเงินคำแต่รวยน้ำใจ
อ่าบ่รวยเงินคำบ่รวยน้ำจิตน้ำใจเนาะรวยรอยยิ้มแบ่งปันรอยยิ้ม
โดย อืม
ทั่วแบนเบิร์ดบ่เปิดได้บ่ ใช่
ได้บ่ได้
อื
แบนเบิร์ดแล้ว
ม
เบิ่งก็ต่อไฟฟ้าอยู่ห้างเพิ่นก็ได้
มีเป็นไพ่บ่
แม่นห้านเพิ่นคือสิได้ได้ถามพนักงานเพิ่นก็ได้เนาะ
มีไฟ
มีมีมี
จัด
ต่อให้น้ำเลยเด้อ
อันนั้นข่อยแน่
อืม
เอาแบบไว้จิจวดรถ
อืม
ขอบคุณหลายๆครับ
หอมแท้เลย
<coughs> ข้อยอยากตำแซลมอนแซลมอน
เนาะ
แซลมอนอยากกินลองเบิ่งบ่เคยกินจักเทื่อแต่เกิดมา อืมเบิ่งข่อยไปถามเบิ่งมะนาวก่อน
ครับครับก็คุณพี่
โดย
เดี๋ยวให้สิพาพาไปถามเบิ่งว่าเมนูห้างเพิ่นนี่มีเมนูหยังแน่
ป้าซะป้า
ไป
ป้า เดี๋ยวจะมาหาเอ้มะนาวเนาะจังหน่อยพี่น้อง
มามาแมน
แม่นเพิ่นสั่งแล้วบ่จักไอ้ตุสิทธิ์
มามาพี่น้อง เดี๋ยวตุชิตสิ
โอ
สิพามาเบิ่ง้ว่า
นะคะรับรองหูหลูแน่นอนนะคะยินดีต้อนรับนะคะ เอฟ ซี
ห้านเพิ่นน่ะมีหยังแน่เนาะเมนูเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวตุชิตสิแนะนำพี่น้องเอ้ย
อืม
ทีมงานปันสุขทั่วมุกดาหารเลยมานี่ระวังการทางเพิ่น
โดย
เป็นมือกล้องเขาต้องงอกหน้างอกหลังน้ำเขาต้องแนมเบิ่งน้ำ
อื ม แต่ตอนนี้ฮะเขาจักคนสิถ่ายได้มันบ่เห็นหัวไอ้เอ็นไอ้ตู้เด่นคะแนนถ่ายชื่อเจ้าพุ่น เบิ่งเจ้าเบิ่งไอ้ตู้คำแล้วสิมาถ่าย
เดี๋ยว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 ค่อยสิแนะนำ
เอาสิเอา
เคยนั่งอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวค่อยแนะนำ
บ่ขอยหยอกเจ้าขอยหยอกเจ้าเนาะ
ตำหูลูก
เพิ่นสูงพี่น้องก็หยอกเพิ่น
อันนี้
ตำหูลูก
ตำหูลูกทะเลข้าง
อ
ทะเลครึ่ง
ืม
พี่พี่มาเบิงของแท้มาเบิงของจริง
นี่ของแท้
ฮะ
จริง
นี่ของ
ฮัลโหล
อ๋อ
ป้า
พิเศษสำหรับน้องมะนาว
โต โอ้โห
โอ้ โห
วันนี้รีวิวร้านให้แบบจึ้ง
อือหื
ของแท้
โพดโพดโพหมักโม่หมักแตงพี่น้องเอ้ย
อ อือหือ
อันนี้สำหรับน้องมะนาวคน
อันนี้ราคาเศร้าบาทพี่น้องใครจะมาชิมก็ได้เนาะ
เฮ้ย บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เงี้ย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 
บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น
หยอกหยอกไปสิประมาณ
ห้าร้อย
จักเท่าไหร่เพิ่นบอกได้บ่นี่ บ่เจ้าของห้าง
ราคาจานนี้เท่าไหร่
จักราคาจานนี้เท่าไหร่นี่
สองร้อย
สองร้อยโอ้ย
ปา โต
มี
ป้ามีเซลมอนอยู่บ่อันนี้
มีแซลมอนมีปูม้า
มีแซลมอน
มี
มีกุ้ง
นะคะ
แซลมอนมีปูม้ามี
จ้ะมีปลาหมึก มีหอยแครง
เป็นทะเล
ครบสุดเลยเนาะ
ตำไส้ยังแน่นี่
ตำ
ใส่โคก
ตำใส่โคก
ใส่โคก
พลอยได้พลอย
ตำไส้โคกเออ
ใส่ครบ
เข้ามาน้ำกันอยู่บ่ เอ
ใส่โคกแล้วก็ใส่หลายอย่างเนาะ
อ บ่หลายอย่างพี่น้องหลายอย่าง
หลายอย่างค่ะตัวนี้เป็นทะเลครบเลยแมนทะเลรวมหมดเลย
ทะเลรวมเลยบ่เนี่ย
อืม
ค่ะ
แซ่บความแซ่บนี่เพราะว่าบ่ต่างกันกับเจ้าของห้างเลยได้นี่
อืมเจ้า
เนาะ พี่น้องเอ้ย
เจ้าคือหู้นะ
อ่า เพิ่นน่าฮัก
โอ้
เพิ่นม่วนเพิ่นเว้าม่วน
โอ้ย
จะมาอีก
เพิ่นเว้าม่วน
จะมาอีกเจ็ดคุกคุณบอกค่ะ
ว้า
อันนี้สองร้อยเนาะ
แมน
ถือว่ากับกับพ่อกินพี่น้องเนาะ
แมนถาดบักใหญ่เนาะ
บักไงนึงอันนี้
หลายอีกได
เครื่องครบเครื่องครบ
ยังยัง
คำว่าเมนูลักนี่
แมน
แบบว่าขึ้นชื่อห้างนี่แม่นเมนูอย่าง
เป็นเมนูตำหูหลูนี่จ้ะ
อันนี้เลย
แมนค่ะ
ตำหมูลูกอย่างเดียวเนาะ
จะเป็นหูหลูคือมันจะทะเลครบทุกอย่างกุ้งหอยปูปลาหมึกอะไรครบหมด
อื ม
โดยโอ
เลยแมน้
คักอะไร
กุ้งหอยปูปลาหนำเต่าให้มีหมดเลย
โดย
อืม
เป็นคือหูลูกไปเนาะ
ไปเดี๋ยวสิไปเสิร์ฟ
อ๋อพี่น้องเสิร์ฟให้
น้ำไล่ไหนมา
ไปเสิร์ฟให้น้องมะนาวก่อนพี่น้องเนาะ
อืมปลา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 สาปะ อุ้ยเจ้าอย่างช้าๆเจ้าอย่างช้าๆเดี๋ยวจะชิล่ม
ไปเสิร์ฟให้
คุณนายมะนาว
เสิร์ฟให้นางเอกก่อนเนาะ
อุ้ย
ยินดีต้อนรับนะคะน้องมะนาว
โอ้โหมาแล้ว
ยินดีต้อนรับนะน้องมะนาวดาวเซโนนะคะสุรัตน์ตำหูนะคะ
เฮ้
มะนาวดาวเซโนนะคะวัน
ย บ่แมนบ่แมน
อ่า
ฮะ
บ่แมน
วันนี้ก็จะเป็น
เออ
โอ้ย
วันนี้ก็จะเป็นคุณหญิงมะนาวนะคะ
ผู้ชายล้อมรอบเต็มไปหมดเลย
อือ
เอา
โอ้อ้าโธ
อันคุณคุณคุณผู้หญิงอยากได้อย่างอีกบ่
่
คุณผู้หญิง
ซ่อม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 เอามาซ่อม
อยากได้อย่างอีกบ่เอามือมือ
อย่าป้า
เรียบร้อย
มันอย่าพึ่งลูกคนลูกอย่าเฝ้า
เอาเลยมาอีกเลย
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
แต่เบิ่มเบิ่มคุณอ่ะวันนี้จะมาแบบชุดคุณหนูมะนาวนะคะ
เจ้าจะเอาสอบมาเลย
ให้
บ่เป็นหยังเพิ่นใส่เป็นใจเพิ่นเอามือก็ได้จ้ะ
มะนาวสุดสวย
การเพิ่นบ่ถนัด
ว้าวบรรยากาศมากคือดีเนาะ
อืม
ตามม่วนอะไรอย่างนี้
ให้เพิ่นซีมให้เพิ่นซีมก่อน
ไปล้างมือก่อนเด้อ
เป็นยังตู้ไปล้างมือ
ไปล้างมือ
เสิร์ฟค่ะเสิร์ฟค่ะ
ถ้าคุณได้ครับเด้อ
อืม
บดโพตุเรียนเคยกินบ่เนี่ย
บ่เคยจะคือ
อาโธ
มาเด้อมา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 มุกแวะเลยทุกรอบนะคะ
อ
เนี่ยมาน้อง
น้อง
ืม
มะนาว
น้องกึ่งก็จะได้กิน
ยกโป้ยกโป้ยกโป้
โอ้แน่
ยกโป้อร่อยแซ่บ
อาโธ
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อเมืองมุกได้บ่นี่
แม่อันดับหนึ่งของเมืองมุก
บอกพิกัดอยู่ตรงไหนคะจังหวัดมุกดาหาร เอฟ ซี เพรสผ่านมาทางจังหวัดมุกดาหารแวะได้เนาะทานตำหมูลูกเนาะเมื่อกี้นะเนาะ
อื ม พี่น้องเอ้ย
แมนแมนแวะมาได้นะคะ
อยู่ใกล้ๆกับโกโบนเฮาส์
ดูสิเลยไม่ลายดีๆ
เลย เลยอ่า เลยโกลบอลเฮามานิดนึง
เอาเลยค่ะป้า
เลยเลย
ดจะแซ่บ
เลยเลยซิมเลย
เอิร์ดเอฟ ซี เอิร์ดซิ
บอกพิกัดไหนมาร้านพิกัดร้านอยู่ตรงไหน
อร่อยมาก
เอฟ ซี เดินทางมาจากกรุงเทพ
ร้านอยู่ตรงไหน
อ่าเฮ็ดไหนบ้างเฮ็ดไหนบ้าง
เอฟ ซี มาจากกรุงเทพป่ะคนนี้
แซลมอน
แซลมอนอร่อย
เอฟ ซี มาจากกรุงเทพ
แซลมอนแซลมอน
เตาอีก
มันฮ้อน
อืมโอ้ย
เดี๋ยว
ตายเด้
เดี๋ยวรับตาพ่อมรับตา
แต่ แต่
รับตาเบิ่งรู้สึกรสชาติ
แซ่บบ่หูลูก
หูลูกวะ
โอ้โห
มีรสชาติ
เป็นยังไงบ้างลูก
หูลูก
ฮัท
แซ่บบ่
ชิมครั้งแรกเป็นยังไง
เอาอีกดีกว่า
นี่ก่อนยังพูดรสชาติ
ต้องกินอีกหนึ่งคำป๊า
อืมกุ้งตอนใหญ่ๆเลยป๊า
ดคุณ คุณหนูมะนาววันนี้นะคะป้อนถึงที่เอามือยุกย้อมรถ
ที่โท อืม
อ่า
ต้องเอาดีๆได้บอกพี่โอ้
เอานะ โอ้
โอ้ย
เป็นยังไง
ระวังระวังบ่วงแทงปากแล้วเด้อ
เป็นยังไงสุดยอดเลย
สุดยอดป่ะ
นี่นี่กินแล้วเขาเช็ดปากเขาต้องเอานั่นมาอ่า
อ่า
เขาต้องแบบคือคนคนคนงามอะนะ
อื
อืม
ม
บอกกับหลายๆคนดู
ไอ้เบิ่งบรรยากาศ
เป็นอะไรเป็นอะไร
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
ผ่านอ่า
นิ้วโป้
อ่าบอกให้หน่อยว่าให้มากินได้เลยบอกบอก
ตัวตัวนี้คอยเอาไปทั้งพุ่นเด้อตัวนี้เด้
เออ
โอ้ย
ยังไม่นะบ่
ยังอีก
โคตรโหแล้วนี่
อ้าว
เอิ้นเอิ้นเอิ้นหลายๆคนกินแล้วบ่
เออ
เอิ้นแหละเนาะ
มีปลาเผาพร้อมเนาะนี่ปลาโท
วันนี้คนถอดแว่นอะไรไป
ยังอีก
ถอดแว่นแล้วก็
ยังมาอีก อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้อยู่กันไหนที่ไหนยาจะเอาไป
อ่ะอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมะนาวผมกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครไม่มาจะเสียใจมันเป็นยังไง
อะไรอะไร
ต่อไปจะมากินร้านนี้ตลอดเลยไหมบอก
โอ
ต่อไปจะไปมาร้านนี้เลยใช่ไหมมันเลิศ
้ยเอาบวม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 
มันเลิศเห็นไหมมันเลิศไฮโซมันเป๊ะมันปัง
น้องพี่ถ่ายคลิปก่อนไหม
โดยโดย
มือหนึ่งบอกคะมือหนึ่งบอกคะนี่
จับตามเขามือใดกระบูน้ำเขา
บรรยากาศ
อาหารน่ากินมาก
ในตู้ทอด
เออไอ้ตุ๊ไอ้ตุ๊คำถ่ายคลิปก่อนก็ได้เด้อ ถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นไงบ้างคะคนหูลูก
พี่ขยับเข้ามาครับพี่เฮา
อันนี้เป็นไง
คุณหนูมะนาวลูกคนสวยของแม่เป็นไงคะ
มะนาว
บรรยากาศดี
แซ่บบอกได้คำเดียวเลยว่า
ยัง
แซ่บนะคะบักนาวบอกว่าแซ่บ
ยายมันจะนี่เนาะ
ยังไปเอาปลา
มือนี่น้องมะนาวมากินตำหูลูกอยู่ห้านตำเนาะเพิ่นเรียกฟรีเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าขอบใจ
ไอ้เฮีย
เอฟ ซี ขอบใจเจ้าของ
ไอ้เฮีย
มุกดาหารเนาะ
แม่ยังเจ้าของห้างเป็นเลี้ยงฟรีป่ะนี่
ใช่ เอากล่องผัก
เจ้าของห้างเลี้ยงฟรีบ่
ใช่ หยิบกล่องผักอ้าว
เพิ่นมาเอาประตู
เจ้าของห้างคนใจดีแท้เฮ้ยนี่เรื่องงามเรื่องใจดี
ใกล้น้องมะนาวหน่อยใกล้น้องเจ้าของร้านหน่อย อ่ะคุยกับคนเนี่ยแหละลูก
ข้าวเหนียวด้วย
ขอบคุณเจ้เพื่อนหน่อยลูก
ขอบคุณขอบคุณมาหน่อย
ปะปงปง
ไหว้สวยค่ะคน
ปงปงก่อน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 ในมือนะ
กินก่อนกำลังแสบ
บอบอบ
ขอบคุณสวยๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณอวยพรคนพ่อไม่ได้แม่
ไปพุ่น
เฮ้ย
โอ้เนาะแฮงเอาไปด้วยเนาะด้วยด้วยเนาะ
บอก เอฟ ซี ในพระอยู่จังหวัดมุกดาหารนี่อยู่ใกล้ๆมากินขนมกันเนี่ยนี่
เอาอยู่กันเด้อ
เบรกก่อนดิ
เขามาที่ตั้ง
พี่น้อง มึงทางก่อน
ตรงกลางก็ได้
มาเด้อพี่น้องเลยเนาะ
ชอบชอบชอบ
ตามตามเนาะ
เข่าเข่าพระเจ้าเข่าเข่า
เอาแล้ว
คนไทยมีแต่คนมีน้ำใจเห็นว่ามีคนใจดี
คนใจดีเจ้าของร้านน่ารักสวยสดใส
เจ้าของห้างงามมาลิ
นั่นยังบ่แล้ว
แล้วอีกเนาะ
ยังบ่แล้ว
เจ้ายังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วน้ำเจ้าของห้าง
เจ้าคนงามดี
กับเพิ่นงามมาลิ
งามดีเนาะ
เจ้าของร้านเซ็กซี่
แล้วแล้วแล้ว
ยังไง
บอกอันนี้ก็ได้แหละ
อันนี้ได้
เปิดห้าจังโมงนี่
เฮ้ยจานมามาให้ดูหน่อยจาน
หกโมงครึ่ง
ยังไม่ได้
เปิดแต่แปดโมงเช้าบ่
โอ้จะได้ดิทำไม
ไปที่ผมว่าบุญไปยาก
ผู้เปล่าขอแก้วอีกแน่
ครับ
ได้จ้าได้จ้าแป๊บ
โอ้ติดติดตังค์มาเลยเช็ดเอาไหม
ชิมก็จะ
มันนั่งเห็นได้กระดาษ
จะแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปลามะนาวมีแห้งค่ะคือบ่ปากในลูกคือบ่ปากในลูก
มันแสบหลาย
แต่ทวนทวนบ่ปากบ่ตีจ้ะนะเว้ย
ตอนเห็นลูกสาวมีความสุขก็ดีใจด้วยจ้าเห็นลูกสาวมีความสุขก็ดีใจด้วยจ้า
เจ้าของห้างสวยนะหมายความเนาะ
สวยเจ้าของร้านสวยมาก ใจดีมีความสุขมากนะคะเจ้าของร้านแวะมาเด้อนะคะอาหาร
ตำนี่ค่ะอีกตำหนึ่งเนาะแม่เอาอีกตำหนึ่งหน่อยแม่
มาเด้อทุกคน
เห็นนะ
เอาหูกินบเบิร์ดเลยลูกแม่เบิร์ดแล้ว
เรียกทางนั้น
เพื่อเพื่อ
เพื่อเพื่อเอาน้ำเจ้านี่เป็นเพื่อนผมเกียรติตำยุงมา
มีปูมาด้วย
บรรยากาศนะคะ
จาก
อ่าใครจะอู้มีอ่ามีอ่านักร้องดนตรีด้วยเด้อมีนักร้องดนตรีด้วยนะคะ
โอ้ของแสบของแสบ
ใส่มือเลย
ตำหูดีเนาะ
แวะมากินบ่อยๆลูกค้าประจำนะคะก็จะเป็นน้องกลุ่ม
อะไรทั้งสอง เรื่องได้สัก
ลูกค้าประจำมาได้เลยไหนสายคนแม่เริ่มแล้วค่ะล่าสุด
ส่วนมากไม่จะไปกินโรบินสัน
ซิมดูเป็นอะไรซิมดู
แซ่บแซ่บแซ่
แซ่บบัก
แซ่บกว่าอยู่แบบ
แซ่บกว่า
ค่อย ค่อยมา
ปกติน้องกึ่มด้วยหัน
มามุกดาหารนี่จะมากินตลอดครับ
อาที่มารู้มาในร้านนี่นะ
สุดยอดอร่อยมาก
เจ้ากินเป็นอะไร
แซ่บ
บัตตายบัต
ตาย
เปลี่ยนแล้วบัดนี้นะมานี่ตลอด
ทอดแม่เด้กินแม่แซ่บ
มานี่ตลอดแล้วบัดนี้เห็นบ่
ถ้าเกิดสั่งไปไปส่งไปส่งมาอยู่ห้างไปบ่
เดี๋ยวนะคะ
ไปส่งไหมคะที่ร้านใกล้ๆอยู่
ค่ะน้องจุ๋มมาไปส่งไหมคะเกิดจากไปที่ร้านไปส่งค่ะนะคะพ่อแม่สั่งคู่มือบอกนะบัดนี้
นะเพราะจะสั่งได้ร้านอยู่บนสั่งก็สี่ห้าร้อยบาทเราเรียกบาทประกันเทินไป
เดี๋ยวมันไปส่งอยู่
อืมโอเคโอเค
ไม่เลยเนาะ
ร้านโปรดนะคะปักหมุดไปเลยว่าอันนี้คือร้านโปรดค่ะนะคะตำหมูหรุคือร้านโปรด
แล้วทุกคนคุกตัวใหญ่มาเลย
เดียวเดียวให้ได้เป็นคนเย็นหน้าไม่
ต้องสั่งอีกตำหนึ่งจังเบิร์ดไหนเห็นเดินเลื่อนไล่
บอ
สั่ง
นี่แหก
แค่นี้หอด
หยุดทำงาน อนามัยปิด เครื่องมือ
อร่อยมาก ปลา รู้สึกว่าโต๊ะนั้นจะคาวนะ
ข้าวเดียวข้าวเดียวหมด
คาวคาวเดียวหมด
มันอร่อยมันอร่อย มันแซ่บมันแซ่บ
เราเดียวเบิร์ดเลย
อาหารคาวมากค่ะ ข้าวเดียวหมด
อร่อยกว่า ตำก็เสียงหัวปีที่หน้า
มวน
เอา คนละ
ยอดยอด
แซ่บนี่
อืมเดี๋ยวแม่
มีหอยแครงเนาะ
โอ้ยจิ้มเพิ่นก่อนลูก
ข้าวมากข้าวมากแม่
ข้าวมากกะเบิร์ดหูยเบิร์ดไฟดีแต่เบิ่มเบิ่ม ข้าวค่ะข้าวเดียวเบิ่งแม่อู้ยอันนั้นน่ะคุณอ่ะ เบิ่ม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 นะคะ มะนาวได้สรุปเป็นลูกปากบตี
แซ่บ แซ่บ
แซ่บบ้าง
แซ่บ
อ่ะกินไปเลยกินไปเลย
แซ่บมาน้องแซ่บ
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แซ่บมาก
กาสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กามากินตำเนาะ ทางทีมงานเนาะ
อีกก่อนนะ
ทางนี้กะ
เดี๋ยวแม่
ทางมะนาว
ขออนุญาตนั่งใกล้ลูกสาวนะคะน้องมะนาววันนี้จะเป็น คุณหญิงมะนาวนะคะ
เป็นอะไรแซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่อืมโธ่
นั่งดูแล
กินเบิดบ่บัดนี้เนาะ
วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะเจริญรุ่งเรืองปังๆค่ะ คอมเมนต์มาเด้อ